ฮะ ฮะ What กูกดฟรีแล้วเนี่ย อะไรวะ <laughs> มาเลย อันเดียว เออ เนี่ย เอ๊ะ ทำไมหมูจังอะก็สองอันโชว์ไปหน่อยดิ มาแล้ว สองอันโชว์หน่อยดิ โธ่ ไม่แน่นี่หว่า นึกว่าจะแน่ มาแล้วเหรอ ไม่ถึงร้อยยี่แล้ว <laughs> ครบแล้วอะ สองสองอัน ขอสองอันได้ไหม เฮ้ย มาไวอย่างนี้เลยเหรอ น่ะ เมื่อกี้ออกตอนห้าสิบสี่ แสดงว่า ต้องเลขสี่ เอาละ เอาละ ได้ไง นี่ไง นี่ไง เอ๊ะ มันชอบเลขสามเลขสี่ว่ะ เอาเลขสี่ รอบนี้ขอเลขสี่แล้วกัน นั่น เห็นไหม เห็นไหม มันชอบเลขสามเลขสี่ว่ะ อะไรเนี่ย โอ้โห ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดชิ้นแล้ว ผมจะได้อาวุธ SS ละอีกนิดเดียว <laughs> อีกนิดเดียว จะถึงฝันแล้ว มันชอบเลขสามเลขสี่ว่ะ เออ มา สองแพ็คไปเลย สอง สองชุดไปเลย เฮ้ย เฮ้ย ผมจะได้อาวุธ SS แล้วนะ อีกสามเม็ดเองอะ แต่เม็ดอันนี้ผมก็จะหมดแล้วดิ ต้องลุ้นให้แพ็คเด้งแล้ว ไม่งั้นก็ลุ้นให้มันออกไว เฮ้ย เฮ้ย จริงเหรอ เอาจริงดิ <laughs> เรียบร้อย ปิดจ็อบ <laughs>